สบายดีสองสาวตู้จานมาถ่าจนเมื่อยได้เนี่ยอะเมื่อยถ่าแเ้วบอกเมื่อยถ่ายสะคอจนแหงกันป่ะสามปีก็จริงมาแล้วบัดนี้กมีกสามเลยคู่เอาแล้วบัดนเอฟซีตอร์จีไัยคู เหรอเห็นตัวจริงเนาะอ้แ่ชมบอดในเจ้าเลยนะไงเไดมาโค่สินปดใช่บ้ามาเห็ตัวเป็นเป็นบี่เขาอลาย่องสายน้ำกันน่ะนกได้อย่างมแ่เมคาชินชอยด้วตวรานบนี่ปอยเาคุยเลยคุยาคุยคาชินชอดเลยรุ่ร้านชเงียบัให้เจ้าคุยเลย เราทาชื่อยูฮานได้ชมครับีน้องได้าด้าด้ยงยังขายอยู่บุคจังดจับรถขึ้นข้างลึกขางลึอบดเสียงดังนี้นี่จะเครื่องกระถางบนบนบนนีเนาะโอ้ยจเจาเป็ชื่อฮานได้จางบดบดได้คือบดี้อันนี้ อันนี้อันชมเขาเแล้วอันี้เยอแล้ว้าวพมนบอาเลยให้เงินเงินเพ่อคยไปชื่อ้ค่เงินยันเงินบุกอนเรคือเจ้าเจ้าสามสาวขตีกันย้อนเนอะเ้นาล่แตงเมียนาให้นันดกน่าเล่นจนันดก่าเงินแตงเมียน่ยบกันเขาออกนัก้ยกีบก็เอาคอยให้ลูก

แต่ปัญหาโมื่เจ้ามาเชียวค่อยได้บอกไม่ได้ได้เนาะได้แล้วเนาะจึงถ่ายเนาะถ่ายนันอื่นก็เป็นไรบ่หมดได้เลยถ้าเอาอย่างเจ้าเอาไปทหารเลยอ้าวไปเอาเนาะเดี๋ยวคนมาถ่าก็จะเป็นชั่วโมงแล้วแม่แม่เป็นชมงค่ไหมถอดมาถอาแทนนนอื่นแม่แน่บอกแม่บอกแม่มีหัวคิดถ้าได้มีแล้วมีหัดมีแม่ถ่าเป็นชั่วโมงด้วย ่าเป็นชุ่ย yeah. ังเต่าจนงอยชุมบนบนเจ้าตอคอยเห็น hmm. น่ยอยกทา่ได้อย่างนี้กเห็นเห็นบอกเห็นตะบอกากเนเห็นเคยเห็นแในกตอกแล้ในเพซในยังไสีน้าเคยเห็นแต่เฟซดอกน่อกไม่ได้ได้รีบเอาไพ่อเมื่อนั่งเข้าได้ยงอมีอะไรได้รีบเอาไดอกองรถเพ้าั้น มล่นหนเนาะขันบล้องหูเจ้าไหมชุมชงเจ้าเนาะเจ้ามานี่านนี้เดือดเดือดเดือดเดเดือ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 าเดดเดือดเอาเดืดเอดื้เดอดเดดเดืดเอดเอดเดจอดเดเดืดเืออดเดอดเดือดเอดเดเดดอเดเเเออเอเ้อเเเเเเเออเือเอด ร้านเทียมันเกินไปกันนี่เกิ่้ีเกิดที่เข้าเครืงไปเพื่อนเนาะเก่าเกิดมืนเบอเกิดเนาะไ้เนงอลมูไร้เจ้าเป็นคนช่วงเปน่อเนงะเล่ยงกเล้วนี่นี่้านแม่แม่พูนีานแ่งทายยังเห็นใหผิดอนี้สัมผัดูเอาพูดกันลเชวันเรอไปเนาะยังามไปเอนมบทานนี ฉันมันก็เป็นครอบประกวดแล้วบเนาะไปทำร่วมมันใช่ไหมนี่เขาทำแล้วหรือเป่าเทำจ้าเขาบอกมานั่งกลางนั่งกลางเนาะทําเต้ากันได้เขาบอกว่าเจ้านอนไวหาคนหนึ่งเข้าไเจ้าก็ใจคนหนึ่งิหนึ่งแต่ข้าวเพราอ๊ดชวนเร้วเหรอเนาะใหญ่คอราวแล้วเาะใหญ่วใยนี่รักเอได้ใหญ่กล้ยทุก รักอะไรดอกบอลักรักอะรดอการักยายากนี้เลยเดี๋ยวยายนี้แแล้วบาทนี่ลักได้บอกไหมอยู่บอได้บสิล้อมบอได้เลยเจ้าก็ล้อมบอรล้อมบงลักควายลักหนึ่งจะมิดหนึ่งชองชามไปจะพอเมือหนึ่งเจ้าขับมันชิันลักควายเลยหนึ่งเทาได้ไหมนี่มือหนึ่งจะรอบสองรอบนะอันนี้ก็หลอกสามรอบได้ได้เหรอคะ ว้าเว้าได้นี่นั่นบ่แม่นว่าสิไปไหนสิไปรับจ้างนึงเข้าเลี้ยงวายข่อยเนาะเข้าเก็อไปทําเด้อมีเงินมีนลบ่ได้มาฮอดเจ้าก็ดอยู่บ้านแถวหมู่บ้านข่อยก็บ่รัมันเท่า่เจ้าก็ถามทางผู้สาวก่อนว่าสิ้าาไปเเชมข่อยอาจารย์้หมว่าเราใหญ มมติว่าสองลักนี่ก้บ่องลอกชองเทื่อนะะเออได้ก็หมายนะได้อยู่บ่ยันเราว่าว่ชองลักช่องพันนาะงเวีาเด้ยวเด้เอ้ยักจะพันจะพ่ยวาช่นได้พสมมติเมนันไปัวนั้นช่องลักช่งเทือนได้อยู่เจ้าเหมยพอเท่าอเท่าเจ้าไปจรกาผ่านแล้วได้จะรักเลยไปหาไปยุกฮานยุกาักแท็บต่อแปดดอกน้าผึนี้ แถมใหม่ในมีเท็กมีใยพอแล้วชาวบ้านนองกระลงมาถอดมุิเพ่นจกไปวัด2องคนดานชิพิจานาแบบนั้นี่อับอะไรอยู่น่าาอกันหชิอายุเอาแล้วกูจะแจ็น้องบัตแเอลเป้ให้นะจักแล้วบางเทือก็ได้ชำกันก็มีล้านถกูแล่วเงเเือก็มี่พูดพูดดึ่นะสั่ไห้ตัวสัากันนะ่มพดว่าผู้นี้รับฝาผู้นี้รับชิดเนาะบางเทีก็กระม่อรับชีดก็คิดหลาย ไปมักลาบเปกินเลยกินตัวมันแชบเด้หกแม่งกาชิ้นร่วมกันตัวนี้บวชแฉบตนี้บแชบิราเ่กินตัวมันแชบเลือแหงเยแกไม่แห้งเลเลือหลเหเจ้าเจ้ากินตัวบแชแฉบโบรายลาบเลือดกับลาบสีนี่เอาตัวได้สบายๆยองทางน้ำไดไหมนะแวาน่ยโดนมันเลยแอนว้าวใจกูสาวนไดนอันนี้คอกกบได้ว่าได้แต่ผูเช้ามกินอันนี้ก็ดี กัหาลาบเดือดจะพาดลาบเดือดหาลาบันนิดพาดลาบิดได้แต่ไม่ได้บ่เลืองฉันแซบมื่อสกินมอกินบชอกินเบหน่อมันแซ่บิะกินเบิร์แล่วแซบกระแซบมนเลยแล้วมันอิ่มในท้องแล้วจะชิจ๊ะชิชิพอพ่ะให้กินได้เหรอได้ได้ได้แล้วก็คัง คอยหาโมไปหาทินมาล้อมลอยไดกินอยู่เือนหมูคอยก็จะกินอยู่เมื่อกินเยื้อนคอยอ่ะจะเช่ได้ได้แล้วกินแชบเขาเมื่อกินยือนตัวใครแนี่กินยือนหมูโอ้ยจะกินได้ไหนนายน่คนนั้นกันเยอะตัวเองอย่จะกินได้กินเน่อยก็้อยจะก้อยจะเ่คอยก็สองมันเมื่อหอนเทือนหรไกินยือนหมูะเจงใจหมดจะนอนสองบ่สองั้ค่าเรื่องนี้ เจ้าลีบอกไม่ไ้ฮะเจ้าลีบม่ด้ไม้ผัดตู้ผัตู้ถามทางผู้สาวเอาแบบเป็นเรื่องเป็นราวาแล้วนะเมื่อกี้นี่ลูกถามว่ามีผู้สิเอาเจ้าคําไรคดโดกระถามให้เลยถามเลยบนแมนเพน่ันทร์ละล้านกับมีบไปนี้ให้ผัตู้ถามน้องเบิ้งว่ามันสิคือกันกับชุมลูกถามบ่ขาโองนะลองลองถามมันถามคาลองเลย ถามแล้วถามให้ทุกจาน่แล้วเอาได้สำหรับทุกคนเนี่ยเอาได้เบิ้ลอันน้ดาเ้วก็ด้าทำาหงตหน่งั่งน้านียล้านเียวเดวียวเวียียวยวเดดียวดวยดีเวเดวเดียวดียวเดียวีบดียวดีคเ่ียด วรล้านกีบนี่บอล้านกีบล้านกีบเอาแล้วผอตู้เอาเลยที่างคุเนะเออจงมือใช้รถดบานนี่เชืช้มล้านนี่นี่นะเอาเลยบ่บานนี่เอาเลยน้องใจมาจาไดนน้องใจคุยดีดีเอาทเกแม่แม่มือรอดเทือนได้มือได้ มืออ่นีลยไปแตงได้ไหไปคอได้ไหมเอามือได้ดีเลีวมเอที่บ้านก็ปงอให้น้มืออื่นเนพาเรปเพื่อนเขาเ็นไงอาเด้ววเดียวว่าร้อยได้หรือว่ากคนเดียวเลยเมือเล่นก่อนว่าจะเอาว่าเปเรื่อเป็นงานได้นี่ฮะตรลงเอาหามือือนแล้วมันบุบเอาแท้ได้ประตูก็ทำมาดาได้เราให้มีขผบเขาเนาะเอาเล่ดัา ชูเราบ่อเราบ่อบ่าร้อนขี้หนึ่งใช่ปกนยังเหม่าวประชูไแล้วถ้านากอปชํำนั่นแหละก็ประชูไฟผมรอแจ่มเอือนเลยออวันนี้นะครันี้รอดพื้นคนเตาอยู่น้องจะฟังลายังไงเจ้าใชหปชิดด้วยปชิด้วปชิดดยมดกันปุอนี่ขาดขดหาสบล้านเลยแล้วคือเสียพึ่งคิดก่อนแล้วเหเห็นแล้ว อันหาชิเอาเบิดท่องช่องเด็นี่เห็นด้หาชิปราก็หกชิลานเอ้ยพอดีเลยเอาแล้วกดีเลยหป็นคู่กันนีสอบาน้านเดิมกงนได้เลยยืมงวมีได้ตัวนึ่งพี่ดาวเออนึวก็ได้พี่ดาวนีหกชิบถเบิ้ดหมเบิดเอาเบดสมบาทเบดสามหมอกมเจ้าแล้วชิปมา้ลอยลอยชิลานสองบาทงัวสองตหมูตัวนึ่งเอาเบิดม้ช่องช่องอันนี้ช่องอันเดยนช่องอันหกชิบล้านเอาหัว อนมนีหกชิ้นหว้านคนเดียวหินอนนี่เป็นเป็นเป็นรอยรอลอยซ้าร้าลอยาลอยซาลอยซาอาลอยซาลอาล้านอยซลอยานอยซาลอาลอยซลอยซาลตัวาอยาลอยซาลอยซานอซาลอาคุ้มาด้ยามอาไดยตาลานลดอลอาาาาาาน้ลาาาอา สามบ้านนี้เอาการบ้านนี้ยันจะโดนแปดดอกนี่ไว้บ่สามแปดสามสี่โอ้คอกันรวมรวมในบได้เอาดคจานยงชามชามนี่เอาแปดคันค่งแปดอกนี่ว่าบ่กับบยอมได้ข่อบด้แปดดอกกับบยอมเยอกแล้วบาดี้าข่อไกับดแปดดอกนี่ฮะข่อยเอื้อยกกเด้อบยอมบ่ได้เป็นอกกับบยอมเยอแล้ว ต้องเห็ดก่อนน้องเลยต้องางเยก้อนเนขึ้นที่ชองเอาเอาองหลต้องกลางน้องกลางอยู่พี่ขึ้นที่ชองเอาลงคืนเดียวไปเล้นเอาแล้อกแล้วนอยางเอาคืนเดียวขาสัเาว่ามนี่รถเทียงก็ไปก่อนคืนแรกตอนี้แล้วก่อนเลยเสรดงก่อนเลย ผู้น้องชุดมูนเออดบ่ได้ไม่ได้เด้งไม่ไห้เป็นไงแหนะแซงมันว่าต้องปัดกันกินว่วสัตว์ก็แน่อยได้บาดเนี่ยเอาได้เด้อบาดนีเอาพีพอมม่วมละตอนนี้เลิกแล้วบาดนีเอาไใบบ่ประตูเลยฮได้ได้ได้ดอกนี่ไใบบ่ ว้กําลง้อเยนี่ยนี่เส้นล้วนเลือเราไม่ได้เอเวลาน่อแมงนึงเดี๋ยวมาใหม่เวลาหน่อใช่แลวอยากกเอาแล้วาปไา่ีห้าโทรศัพท์ห้าห้าหมื่นบ่ห้าิล้านห้าสิบล้านคุนนี้ล้านหนึ่งอุณนี้หกชิบเนาะ ที่ดาวหกไล่ไลงัวรล้ไหล่งัวเงยไล่งัวตัเงินเลยไคับคจุงงัวากมนดจงจุงัวพี่่ยเพระว่ให้เลือกราชิมักตัวใดงัวเอาเบอร์องนี่ก็จได้เงินไปคนเลยนะสองคนได้ก็เลยรยลกยลนะคุณได้ไหมเอาไปห้านอนเอาเอบเอาแล้วแล้วันนี้น้องใจชิเมื่อเองปี ยัดมันจัยบ้านและเครอเนื้อพร้อมตุวจายเนาะตัวจานเนาะบ้อตจายน้้จกและเอฟซีนีคนแมมักใชสิบมือแดอก้แหดอกนดจแปดอกเก้าดอกนั่นชุบเจ้าหัับําอยนี่เจ้าหมักแปดอกไม่เอหมักนแล้วชมกันแลอาชือบปดดอกับเจ้าก้าวไอ้อยากได้เ่ เดีาเอเจ้าจุ้งเอ้นเจ้ากระด้คนกชิบไปยามเขาคือยามตอนเอาแล้วบาทนี้นี่นียามตอนเอมันมันชิบเอาเมียฉอบมันบาดบกทัไปเพื่องมูอจะมายามบาทนี้เพื่องมูอจะมายามจะยามไหนนี่คขนี้หมูกระบอกไม่ลดอยากกินลดเอันนั้นอ๋อย่านว่าเรานชิบไปยามบ่มางกันบ่มางกันกระตูนนั้นหมักแต่ดอกนั่นชิบไปชมดอกใครแต่ละคนยกันหน่อยจนเป็นชมดอกแปด แปดดอกละบ้าเอากิ่หกคนหกแปดดอกได้ยังไงมีขกแปดดอกไหให้เขาจะเรื่อเนาเขาเชี่าคนหนึ่งมเมื่อนึ่งเขาทักหน้ามเขากินจะบคนหนึ่งไปแต่คนหนึ่งมีปัหาปะกินปัญหาเนาเตอนเมี่ยเหอจ้ตตอนเนี่ยเ่นมียเพื่อนเขาเฮตตอนเมียสีบุ้ยูเราอยากก็ประตาได้บอกได้เลยได้เราไ่นอกเลย จยกมีคนหลักยา่คนแ้กเหรหลักยาวคุณตุ๊กล่หลักยามคนรกเรนแล้อเรียบร้อ้าแล้วมาโดงตกไม่เกาแสนเนี่นั่นการร่งาจะนดกระดองลายนี่นะนเราจงตกบละลายแม่แม่จังเบตกตกน้กันเลยนี่พมีะจังแม่กับกระลายเกปดเลยเนาะเราเอาดอกกระโทงันหมดเดี๋ยวเบิรงตื่อกะกระดงนไดกเนาะทั้งสองคูได้งามงามสำคัญคุณดงามแบบไหน เอาได้บัดชองเอาได้บัดชอนี้อ่าทาความงามก่อนบดนี้จับเ่งจับจับเบิกยังแม่นบ่เนาะ

มือช่อนี่ลูกติดบุรคแนวมันวาอมดสี่เป็นจังะแนวมาแล้วจะได้จยังได้ลูกแต่ว่ายังมีแต่ตัดติ้ง่ายอยู่ได้ลูกโอซลางยังแน่นวโอ้โซลางยังแน่นมากอยู่มาแล้วควักมาแร้วักมาแล้วบานนี้ากไปหมดแล้วสร้างงาบอ่ะสร้างงาบ่เอาจุ๊กโทรศัพท์มาจกนนดามาเอามาสร้างาง ทัคนหกันไปทุกหลังว่าเพื่อนโดนด้ยจนรอคุณพ่พี่จนราชการเขาจะน้องไปทชาบูจักกัดขี่รถตู้มาเปนบนยังอดนำหล่อนคนด่าคนลกเดียอยากใช่เอฟชื่อทางดได้กับเจ้าได้กับเจ้าเนาะก็เฉพาะจะไปหาเที่ยวให้เขาลงมานี่ยนะเขารับรู้เขาต่อเพราะเราไม่ก่อต้องใช่ประชาชนมานำไป เพื่อนคูแ่ี่ก็มือจัันครููก็เพื่อนตจานตัวจานสิได้ให้ตัวจานแม่ เก่าเนเก่ากับลยบินอุแล้วมาอันนี้เดผูคุสาวเก่าเขาเลิกแล้วเอาใหม่ตัวนะตูเลิกกันแล้วอันนี้เาให้เจ้าเบิ่งดัเบิ้งเนี้ยอนวางชงคุณสาวขาดกัได้เป็นเปตานิบได้อยู่กูฮะฮ่าบอดี้ัดบัดคอมมัดอมใหม่ไหเนียชื่อใหม่นะเาะเพื่อนคน้ามัเน่กายนี่อมาคื่ัจว่างมีมีคอมาคืนนี่นี่เลยนี่น่ใ ຫາຍໃຈແຫຼະເົ້າໄປແນ່ນແນ່ນເົ້າເລີ່ມຜູ້ສາວຊ່ວຍບາດນີ້ເົ້າເລີ່ມເມຍເຊີນເລີ່ມເຊີນຕ เนาะเศรษฐเลยตุจ่าเลยอุชาเอุชาเงียบไปเลยผู้สาวว่าสิมเงี้เขาให้กินแล้วซาดบ้านแกนเกาคอยตุจ่าเจ้าบัเจ้าเบิัวเนาะยได้ดีแผ่นใหม่ครับแผ่นเก่าใหม่แ่นใหม่ก็เสียใจเลยเนาะแกนเกาเนี่ยนี่ถ้าลุกเลี่ยต้องลุกกันได้หรอกใครจะไปดูทำลาบดิไปครับมันเลิกกันแล้วนะเจ้าบัวมันเลิกกันแล้วขอบคุณก่นวัชิมะมาเข้าตม่ยืนนะเข้าตุ้งใหม่เข้าตุ้ใหม่ขับตัวไอ้นี้มาหนี้เนาะ งามเนาะเป็นตาแหกกับโบ้เลยงามจะเป็นตาแพงไม่ใช่มเข่าเลยตอนเนาะเขาเราอยู่ทั้งอนเพชรเชนมาชิปไปว่าในน้ำชนาเพชรเชนไปเชนะไรลูเล่านะมาข่วนเขาเดาว่าเจ้าห็นแล้วก็ลูนี่สองคนี้เป็นตาแพงกว่าเราเราบ้ได้ถือว่าพ่อแพงลูกเราด้เป็นจะช้นกว่าชนะอุ้ยนอนเ่านั่งลูกไปลอนี่นี่นี่ลูกเด็กชื่อมารดาค้อง เขามาเห็นมันอ้วนว่มันเขานังโอ้ยเป็นจะชง้ำสนมันขึ้นไปเฮือนกับมันอเนไปชังทางชางลูกคอยโอ้ยความบรจักความเล่าอันวนาะพวกตัวนี่ว่าแจ้งเลยนี่ไงเป็นนะชังนี่แบบเออไปว่าเขาพักนะเนาะผู้ชาวบ้านเรื่องเลยจะเอาหูเมียเก่าให้เขาเบิ้งให้เบิ้งไ่ได้เพื่อนเมียครัาเลยเนอะหักเลยว่ะ เจ้าเบิงว่วงามดพี่าตะบุมันเดดใจนะเนาะไบิงเลนะเนาะจากแม่ีแนะำไว้นาะอันลูกลูกสาวมันยังเล่นเกมก้บอะไ้แต่ยังเบิกงคนใดดือผู้สาวบมกาตัดสินใจไปอยู่น้ำแล้วเพราะว่านี้คิดถึงเมียเก่าเลยแบบนี้นอกระบอกด้งพอีกัชนใจได้คันเป็นเมียเป็นเมียเป็นเมียแล้วอยยัตัดแล้วพูะได้แปดดอกก็ยังบอกมีแปดดอกมีสิบสาบอก มีสิบเก้ากูได้สิบเก้ากมีได้เจ้าหมักได้น่อยคอยคอยให้ให้ได้แนะเนาะเออแต้ว่าเจ้าว่าโอ้ยเนี่ยมันเหนือยคนละรุดผ่อนคนก็รุดห้นะคันหมักาเพิ่มมาเพิ่มได้กินเลยก็ได้กินหน่อยก็ได้กินด้เรื่องการกินรถก็ได้เมื่อหรแปดแปดแปดเถื่ออื่นแปดเถื่อบริว่านเจ้าขอรุดพ่อให้คอยแนว่าฉันคอยกา บเวนุ่งแล้วมันบอลมันแท้ไรเนี่ยคอยแต่ละคนเลยมันเป็นเวนุ่งตุกขาสันมาวับขึ้นว่าจนบวเอาหอดขระดองเอาชงคอยกับมีนเนี่ยเขยังเอาล่ะเดี๋ยวสิ่งี้